เอาค่ะ เช้านี้แม่บัวจะพาไป ตลาด ไปเบิ่งตลาดเมืองน่านกัน ทางนี้เขาเอิ้นว่ากาดลุ่มกาดเช้านะคะ ไปไปกัน ไปเบิ่งตามเส้นทางของจังเมืองน่านจังหวัดน่านเป็นจังได Let's go. นี่ก็เป็นกำแพงวัดของวัด ภูมินทร์นะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ การสัญจรตอนเช้าของเมืองน่านก็จะบ่ค่อยคึกคักปานใดนะคะ ว่าคนเมืองน่านเขาจะเปิดร้านสายๆกันค่ะ แต่ว่าตลาดนี้ทุกตอนเช้าตอนเช้าเลยค่ะ นี่ค่ะไปเส้นทางลัดนะคะ อันนี้ด้านหน้าตลาดก็จะเป็นโรงแรมภูค่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมเทวราชจ้ะ โรงแรมเทวราชนะคะ ทางเข้าตลาดเพิ่นก็จะมี โต๊ะตั้งไว้สำหรับคนสิมาใส่บาตรกันนะคะ พระเณรเยอะมากเลยค่ะ
มีประสบการณ์ตรงมาแล้ว
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาว่างขายผักตอนเช้ากันนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามานะคะนี่แหละค่ะ บรรยากาศของตลาดเมืองน่าน แผงพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่กันนะคะ ถ้าอยากได้ก็มานี่เลยหน้าร้านทองเลยค่ะ นี่แหละค่ะเมืองน่านบ้านฉัน นี่นะคะอาหารการกินขาย อืม กบก็มีค่ะ นี่ค่ะมะแขวนจะให้ดูมะแขวนค่ะ คนที่ไม่เคยเห็น <laughs> มะแขวน
จ้ามาแขวนสดแขวนแห้ง
เขาไม่รู้ค่ะ
น้ำพริกค่ะออนไลน์ตามเบอร์
มะแขวนสดมะแขวนแห้งนี่ค่ะ
งาม่อนกับพี่น้องเจ้า
ขายดีนะคะน้ำพริกนะคะ
นะคะ ค่ะ
เปลือกถั่วดำค่ะ
ขอขอภาษาเหนือก็ได้ค่ะ
สมุนไพร ส่ง Shopee อยู่
นะคะ
เสาวรสมีเยอะแยะ
เออค่ะ นี่คือคือของพื้นบ้าน อันนี้คือ
จากของ งาม่อนค่ะ
งา อ่าค่ะค่ะ นี่แหละค่ะ คือการลุ่ม จังหวัดน่าน ในตัวเมืองน่านนะคะนี่
เก้าบาท
จะมีแม่ค้าขายดอกไม้อีหยังมา อันนี้คือบักฟักบ้านเพิ่นเด้อ บักฟักบ้านเพิ่นเจ้าก็เห็นบ่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวปีกล้วยปลานะคะ
วันค่ะเหนียวแน่นอน
ฟักทองค่ะฟักทอง
อันนี้รับประกันให้เลย
ฟักทองลูกเบอเริ่มเบอเทิม ปักเขียบค่ะปักเขียบว่านอแน่
ครับอย่าลืมนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่าลืมรักษา
หมูกระจกน้ำพริกนม อร่อยสุดในตลาดน่านจ้ะ